ยสุกกัปตันทีม เปลี่ยนแกนมาให้กับธนูศักดิ์ธนูศักดิ์ยกขึ้นมา เป็นประตูขึ้นนำให้กับเอสลาจนได้ เหตุให้ปัจจุบันนี้เอสลาออกนำมาสเตอร์เซเว่นไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของนักกีฬาหมายเลขสิบเอ็ดธนูศักดิ์นันทวงศ์ดวงศรีถือว่าเป็นความผิดพลาดของผู้รักษาประตู ที่ว่าออกมาจะตัดบานแล้วจะกลับเข้าไปแต่ว่า มือล่มกันไปก่อน
สโมสรบาเตเอสลาได้ประตูที่หนึ่งจากนักกีฬาหมายเลขสิบเอ็ดธนุศักดิ์นันทวงศ์ดวงศรี
ถือว่าตอนนี้เอสลาออกนำไปก่อนแล้ว เบิ่งว่าครูฝึกเพิ่นจะ แก้เกมนั่นไหนสำหรับมาสเตอร์เซเว่น ผู้รักษาประตูถ้าจะออกมาถือว่าให้ตัดสินใจออกมาเด็ดขาดเลย เปิดขึ้นมา ขึ้นโมงสุดท้ายตีเสมอจนได้เนาะสำหรับ มาสเตอร์เซเว่นจากการยิงของแสงอาทิตย์ เฮียนคำไซถือว่าการขึ้นมุงถือว่าได้ขึ้นมุงคนเดียวเลย ถือว่าผ่านผู้ลินเอสลาไปหมด สุดท้ายเสมอกันแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งกลับมาสู้เกมได้สำหรับมาสเตอร์เซเว่นถือว่าใส่เวลาหลังจากที่ว่าถือ
สโมสรบาเตเซเว่นได้ประตูตีเสมอจากนักกีฬาหมายเลขเก้า
ประตูขึ้นนำถือว่าตีเสมอโบถึงสองนาทีก็ได้ประตูตีเสมอคืน
แสงอาทิตย์
ตอนนี้เสียการครอบครองมาสเตอร์เซเว่น หากลบยังโมยิง ปัญญาวดีเป็นประตูขึ้นนำจนได้นะสำหรับมาสเตอร์เซเว่น จากการยิงของแก้วมณี ถือว่าแซงไป <coughs> ถือว่าแซงไปแล้วเนาะในปัจจุบันนี้ ถือว่าในปัจจุบันสโมสรมาสเตอร์เซเว่น
สโมสรบาเตเซเว่นได้ประตูที่สองจากนักกีฬาหมายเลขเก้าเก้า
แซงสโมสรเอสลาไปแล้ว
แก้ววณีศรีดาวงศ์
สองประตูต่อหนึ่ง
เป็นประตู
จากการยิงของนักกีฬาหมายเลขเก้าแก้วมณีศรีดาวงศ์
คะแนนตอนนี้ มาสเตอร์เซเว่นขึ้นนำทีมเอสลาด้วยผลสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง
ขอขอบใจเครื่องดื่มสติงขอขอบใจเครื่องดื่มรีไว ขอขอบใจบริษัทลาวโทรคม ขอขอบใจ บริษัทลาวโทรคมเอาละตอนนี้เป็นบานผู้ตัดสินปล่อยให้ได้เปรียบเย้กันมาเป็นประตูขึ้นนำให้กับมาสเตอร์เซเว่นจากการยิงของแก้วมณีถือว่าเป็นประตูที่สองของเจ้าโตแล้วสำหรับแก้วมณี เหตุให้ปัจจุบันนี้สโมสรมาสเตอร์เซเว่นออกนำสโมสรเอสลาไปแล้ว สามประตูต่อหนึ่ง ตอน ตอนนี้ผู้กรรมการตัดสินก็ได้ไปปรึกษาผู้ช่วยกันอยู่ กัน พระควัต เอาละตอนนี้เสียการครอบครอง แทงมาลงว่าจะทันหรือบอธนุศักดิ์ธนุศักดิ์ สุดท้ายผู้รักษาประตูไปยู่ใส่ธนุศักดิ์ผู้ตัดสินบอลังเลเป่าซีให้เป็นลูกจุดโทษเลย ถือว่าผู้รักษาประตูไปยู่ใส่ธนุศักดิ์เนาะ ถือว่าเป็นลูกจุดโทษ ตอนนี้ผู้ตัดสินยังเคลียร์คนในกรอบเขตโทษกันอยู่ ผู้ตัดสินเป่าหมกเวแล้วปีเตอร์พันธวงศ์ ปีเตอร์ย่องเข้ามายิงเป็นประตูไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามแล้วในปัจจุบันนี้ ไสยสุกยกขึ้นมา สกัดมา โก เข้าประตูตัวเองเนาะถือว่าตีเสมอแล้วสามประตูต่อสาม โอ้ ถือว่าไปสกัดเข้าประตูตัวเองเนาะ ตอนนี้ในสนามมีการกระทบกระทั่งกันสำหรับผู้เล่นของทั้งสองทีมนักกีฬาต้องใจใจเย็นๆก็นี่ สามประตูต่อสามจากการสกัดเข้าประตูตัวเองเนาะของผู้เล่นของสโมสรมาสเตอร์เซเว่นจะเป่ายุดเกมเพื่อเบิ่งอาการนักกีฬา สายสุกเปิดยาวขึ้นมาเท่านั้นนะแต่ว่าบุพานผู้เล่นของมาสเตอร์เซเว่นภูพเนตรลากกี้ขึ้นมาภูพเนตรจะไปแต่ว่าโบพานนาวิน ปั๊มบานกัน ดีดออกมา ให้กับธนุศักดิ์ธนุศักดิ์ตอนนี้ปีเตอร์ขอบาแล้วพากมาให้กับปีเตอร์พันธวงศ์หักเข้าขวาปีเตอร์ยังมูยิงปีเตอร์ปีเตอร์จะไปแต่ว่ายังบ่ผ่านสุดท้ายเยียง ปันจังหวะนี้เป็นประตูแซงเลยนะสำหรับสโมสรเอสลา โอ้ถือว่าแซงสโมสรมาสเตอร์เซเว่นเนาะจากการยิงของนักกีฬาหมายเลขแปดพรไซซามุนเทียน เอาละแซงได้แล้วสำหรับสโมสรเอสลา โอ้ถือว่า จากตามหลังหนึ่งประตูต่อสามสามารถแซงเป็นสี่ประตูต่อสาม
สโมสรเอสลาได้ประตูที่สี่จากนักกีฬาหมายเลขแปดพรชัย
โอ้ต้องชมจังหวะการไปบานของปีเตอร์พันธวงศ์ถือว่าดึงผู้เล่นถึง
สามมนเทียน
สามสี่ คนตอนนี้ทางด้านขวาไปแล้วแทงมา เบิ่งว่าจะทันหรือบ่ถือว่ามีความไว เปิดขึ้นมาลักไกลเลยโอ้เป็นประตูเนาะสำหรับสโมสรสร้างน้อยตอนนี้ออกนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของอ่าเบิ่งว่านักกีฬาหมายเลขสิบเอ็ดหรือบออนุศาสตร์สิงหาราชถือว่าจังหวะการลักไกลเนาะเครื่องยิงเคลื่อนพันสุดท้ายเป็นประตู
สโมสรช้างน้อยได้ประตูที่หนึ่ง
เวลาที่สองออกไปอีกจากนาที ลากขึ้นมาสุดเส้น อนุศาสตร์อนุศาสตร์พากมา เพชรสมรยิงเป็นประตูที่สองให้กับสโมสรสร้างน้อยออกนำสโมสรเวียงจันทน์เอฟซีไปแล้วสองประตูต่อศูนย์จากการยิงของนักกีฬาหมายเลขเจ็ดเพชรสมรศรีหาเทพกัปตันทีม อาลีเปลี่ยนมา ให้กับพหัสไซพหัสไซแทงมาให้กับไตเติ้ลบอลลำหน้าไตเติ้ลยิงลอดว่างคาผู้รักษาประตูสุดท้ายเป็นประตูที่สามให้กับสโมสรสร้างน้อยออกนำเวียงจันทน์ไปแล้วสามประตูต่อศูนย์จากการยิงของไตเติ้ลหลวงโมวิหาร ถือว่า
สโมสรช้างน้อยได้ประตูที่สามจากนักกีฬาหมายเลขเก้าไตเติ้ล
โอกาสเก็บสามแต้มสดใสแล้วสำหรับสร้างน้อย มอนสีหาเทพ ตอนนี้มูไปแล้วยังบ่ให้ดีดขึ้นมา เบิ่งว่าจะยิงได้หรือบ่ยิงมาเป็นประตูที่สี่ให้กับสโมสรช้างน้อยสำหรับการยิงของนักกีฬาหมายเลขสิบแปดประหัตไซแก้วมณีถือว่า หากก็ลงไปก็เฮ็ดประตูให้กับทีมได้เลยสำหรับ พหัสไซแก้วมณีถือว่าตอนนี้สกอร์หนีห่างออกไปเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นสกอร์เดียวกับ ยูสิบห้าที่ว่าเอาชนะเวียงจันทน์ สี่ประตูต่อศูนย์ สุริศักดิ์สาดขึ้นมาทางหน้าแต่ว่าบานโบพานผู้เล่นของช้างน้อยดักไว้ได้อินทิดา อินทิดายังหักลบ แทงมาสวยงามโบล้ำหน้าเพชรสมรสีหาเทพหนึ่งหนึ่งกับประตูแล้วยิงเป็นประตูที่ห้าให้กับสโมสรบานเตช้างน้อยออกนำเวียงจันทน์ไปแล้วห้าประตูต่อศูนย์
ผู้ฝึกนักกีฬาเนี่ยมีความตัดสินใจสูงที่ว่า ส่งนักกีฬาเข้าหัวมันนี่เปิดมาที่หน้าประตูเอาบ่มีไผโล่งๆคนเดียวจะเอาประตูขึ้นนำได้บ่จำภาษาซี่ไปที่จุดโทษ โอ้จังหวะที่จะยิงแต่ว่าไปจังหวะที่ไปยกขาใส่หมายเลขสิบสี่ ของทางด้านโทนี่ ผู้ตัดสินสั่งนักกีฬาซี่ออกไปเสียแต่จุดโทษแต่ว่าบ่เสียใบเหลือง เงียบห้อยไปคนละทิศคนละทางเลยขึ้นนำไว้ เป็นการ ยิง จุดโทษ หกนาทีขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์ทางด้านจำปาสัก ทางด้านเกษดาเกษดาวางยาวมาที่หน้าประตูยัง แถวสองกองทัพยังเก็บบานได้ ตัดมาสอดขึ้นมาบอลำดาเอาประตูติดเสมอได้บอยิงลูกนี้เยี่ยมห้อย สามประสาน แล้วก็เป็นทางด้านทางด้านพงศวัสดิ์มาเอาประตูตีเสมอให้ทางด้านกองทัพ มาได้ในนาทีที่สี่สิบกว่า สามสิบสอง กำแพงก็ตั้งบุทึก สวยโอกาสลินไว้ได้ จังหวะ ตั้งกำแพงถึง ห้าคนเลยสำหรับ สุริศักดิ์ อยู่ที่บ้านก็คือผู้สมบูรณ์ วัดแล้วตัวนี้ใส่กำแพงห้าคน สุริศักดิ์
สโมสรช้างน้อยได้ประตูนักกีฬา
บานผ่านกำแพงมาเลยเฮียบห้อยเอาประตูขึ้น
โดยการออกนักกีฬาหมายเลขหก
นำแล้วพลิกขึ้นมานำแล้วกันยิงลูก
ปินโดชนพัฒน์ออกโดยลงเป็นนักกีฬาหมายเลขเก้าไตเติ้ลหลวงเบวิหาร
ใหม่ลูกนี้ของทางด้านผู้สมบูรณ์
เข้าไปเล่นแทน
ยิงไปติดเอากำแพง ก็พยายามที่จะแลดแล้วสุริศักดิ์ มา เสาผู้ลินสมพองลงมาใหม่กินนี่ทางด้านกิติพงศ์ ไปยาวออกไปทางด้านซ้ายเบิ่งว่าจะแทงบอกถึงบานทางด้าน อ้าวเป็นจุดโทษอีกแล้วนะผู้ชม อืม โอ้เป็นจุดโทษอีกแล้วเบิ่งว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี่มันก็ หลักของทางด้าน ผู้สมบูรณ์นั้นก็หลักมันก็หมดอยู่แล้วหลักมันหมดอยู่แล้วแต่ว่า เป็นจังหวะตามน้ำที่ว่าผู้ลินของจำสุริศักดิ์เอาวัดใจกันว่าผู้สมบูรณ์จะ เห็นได้ว่ายิงลูกนี้เอาขาดยังซอยไปได้เอา ผู้สมบูรณ์เอายังอยู่เขตอันตรายเอาแขนสองเคลียร์ทีมเอายังบอเสียประตูที่สาม ไสยวัฒน์ พยายามจะโต้ไว้ เอาต้องไว้ไว้ตัวนี้ทางด้านแฮปปี้ ลาก กินพอดีขึ้นมา โอ้เห็นมูสอดแล้วก็ให้เลยทางด้านซ้าย กลับมาที่ทางด้านสีเสียวสีเสียวกลับพื้น ไอ้มาหน้าประตูอยากยิงไปบอลลูกนี้เยี่ยมให้ เอาประตูจนได้สำหรับทางด้าน พนมพันธ์ ประสานงานมาแล้วก็จบ ลูกนี้เปิดโอกาสมีโอกาสแล้วก็ ยิงประตูจนได้ ไปโดงขึ้นมา เกียร์บานได้บอลน้ำท้า หลวงบางตั้งขึ้นไปได้ พรสวรรค์กลับคืนไปที่ อ้าว โอ้ท่านผู้ชม โอ้ ส่งคืนหลังแต่ว่าผู้รักษาประตู โอ้ส่งคืนหลังแต่ว่าผู้รักษาประตูจับบานบุโย อืม
ห้าสิบสี่
มาได้ ประตู